สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะมาแนะนำไมค์ Condenser ตัวใหม่นะคะ จากแบรนด์ Saramonic นั่นเองนะคะ นั่นก็คือ Saramonic SR-MV7000 ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นไมค์ Condenser แบบตั้งโต๊ะนะคะ วันนี้เนี่ยเลยจะนำมาให้ทุกคนดูกันว่าประสิทธิภาพของเขาเนี่ยเรื่องการรับเสียงของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ โดยเจ้าตัว SR-MV7000 นะคะ จะสามารถรับเสียงได้ตั้งแต่ 20 ถึง 20,000 เฮิรตซ์เลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าสามารถเก็บเสียงได้ละเอียดกริบเลยนะคะ สามารถต่อสายได้ทั้งแบบ USB นะคะ แล้วก็ XLR USB เนี่ยก็รองรับทั้งคอมพิวเตอร์ระบบ Mac นะคะ แล้วก็ Windows สาย XLR เนี่ยก็เอาไว้ต่อเข้ากับตัวมิกเซอร์ก็ได้นะคะ หรือว่าต่อเข้ากับตัวกล้องก็ได้นะคะ มาพร้อมกับระบบจ่ายไฟ Type C นะคะ ซึ่งจะใช้ไฟเลี้ยงตลอดนะคะ เวลาที่เราทำการไลฟ์หรือว่า stream นานๆเนี่ยก็ไม่ต้องห่วงว่าแบตจะหมดเลยนะคะ เพราะว่าสามารถต่อไฟตรงได้เลยค่ะ และของก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูกันว่าในกล่องเนี่ยเขามีอะไรมาให้บ้างและหน้าตาของเจ้าตัว SR-MV7000 เนี่ยเป็นยังไงนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาของไมค์ Saramonic SR-MV7000 นะคะ อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะคะ ก็จะมีนี่เลยพระเอกของเราเจ้าตัวไมค์ของเรานั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาจะค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะคะ แล้วก็มั่นคง แล้วก็จะมีสาย USB Type C นะคะมาให้ Type C to Type C แล้วก็เป็นสาย XLR มาให้ในกล่องนะคะ และชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือที่กันลมนั่นเองนะคะเอาไว้ใส่สำหรับกันเสียงลมที่ออกจากปากเราอย่างนี้นะคะ เรามาดูกันที่ปุ่มการทำงานของเจ้าตัว Saramonic SR-MV7000 กันนะคะ ก็จะมีปุ่ม gain นะคะ สามารถเลือกปรับได้เลยนะคะ ตั้งแต่ 0 บวก 10 บวก 20 แล้วก็บวก 30 นะคะ สามารถเลือก low cut ได้ด้วย แล้วก็จะเป็นปุ่ม volume แล้วก็ mute นะคะ แล้วก็จะเป็น pattern นะคะ ที่เป็นอย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นว่าสามารถเลือกปรับโหมดนะคะ ได้ทั้งหมด 4 โหมดนะคะ อันแรกเนี่ยก็คือสเตอริโอนะคะ ก็คือสามารถรับเสียงได้ดีด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ โหมดที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นโหมด omnidirectional นะคะ ก็คือจะสามารถรับเสียงได้รอบทิศทางเลย โหมดที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นโหมด cardioid นะคะ ก็คือจะสามารถรับเสียงได้เฉพาะด้านหน้านะคะ และสุดท้ายนะคะ bidirectional นะคะ ก็คือจะสามารถรับเสียงได้เฉพาะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันนะคะ ว่าแต่ละโหมดเนี่ยจะสามารถรับเสียงได้ดีขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปลอง test กันดูเลยค่ะ Saramonic SR-MV 7000 โหมด Bidirectional โหมดนี้จะสามารถรับเสียงได้ดีทั้งด้านหน้าและด้านหลัง เหมาะสำหรับงานพอดแคสต์หรือว่างานสัมภาษณ์ที่มี 2 คน Test ไมค์ Saramonic SR-MV 7000 โหมด Bidirectional รับเสียงด้านหน้า Test ไมค์ Saramonic SR-MV 7000 โหมด Bidirectional รับเสียงด้านหลัง โหมด Cardioid โหมดนี้จะสามารถรับเสียงได้ดีเฉพาะด้านหน้า เหมาะสำหรับงานทำเพลง การอัดเสียงสปอตโฆษณา หรือว่าจะเป็นการทำ live Streaming Test ไมค์ Saramonic SR-MV 7000 โหมด Cardioid โหมด Omnidirectional โหมดนี้จะสามารถรับเสียงได้รอบทิศทาง เหมาะสำหรับงานประชุมหรือว่างานที่ต้องการเก็บเสียงหลายคนพร้อมๆกัน Test ไมค์ Saramonic SR-MV 7000 โหมด Omnidirectional รับเสียงด้านหน้า Test ไมค์ Saramonic SR-MV 7000 โหมด Omnidirectional รับเสียงด้านซ้าย Test ไมค์ Saramonic SR-MV 7000 โหมด Omnidirectional รับเสียงด้านขวา Test ไมค์ Saramonic SR-MV 7000 โหมด Omnidirectional รับเสียงด้านหลัง โหมดสเตอริโอ โหมดนี้จะสามารถเก็บเสียงได้ดีทั้งด้านซ้ายและด้านขวา เหมาะสำหรับงานทำเพลง งานสนทนา หรือว่างานที่ต้องการเก็บเสียง ambient รอบข้าง Test ไมค์ Saramonic SR-MV 7000 โหมดสเตอริโอ รับเสียงด้านซ้าย Test ไมค์ Saramonic SR-MV 7000 โหมดสเตอริโอ รับเสียงด้านขวา
เจ้าตัว Saramonic SR-MV 7000 เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้รองรับเจ้าตัวแจ็ค 3.5 นี้ได้เลยนะคะ เพื่อให้ง่ายต่อการมอนิเตอร์เสียงนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเสียบสายเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์เพื่อมอนิเตอร์ ถือว่าสะดวกแล้วก็รวดเร็วง่ายมากๆเลยค่ะ
และนี่ก็คือประสิทธิภาพของไมค์ Saramonic SR-MV 7000 นะคะ แนะนำเลยนะคะว่าเหมาะกับคนที่ต้องการงานเสียงที่มีคุณภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงาน cover อัดเพลง อัดพอดแคสต์นะคะ cast เกม ASMR งานสัมภาษณ์ งานสนทนาต่างๆ ก็สามารถเก็บเสียงได้ละเอียดยิบเลยค่ะ และถ้าหากใครนะคะที่สนใจสั่งซื้อสินค้า สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ หรือถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรสามารถติดต่อสอบถามพวกเราได้ที่เว็บไซต์ The Digital STM เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ